เทศบาลตำบลทับมาเขามีการจัดงานประเพณีบุญข้าวหลามนะคะชวนชาวบ้านมาเผาข้าวหลามถวายแด่พระสงฆ์เพื่อเป็นการสืบสานและอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นค่ะ ที่ลานวัดทับมาตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองนายสุทินแก้วประถมนายกเทศมนตรีตำบลทับมาเป็นประธานเปิดงานประเพณีบุญข้าวหลามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะโดยได้ชวนชาวบ้านในพื้นที่มาลงมือกันทำข้าวหลามนะคะแล้วก็เผาข้าวหลามเพื่อนำไปถวายพระสงฆ์วัดทับมาในวันรุ่งขึ้น ทางนี้ประเพณีบุญข้าวหลามก็ถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าที่ชาวตำบลทับมาสืบทอดกันมาอย่างยาวนานวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อสืบสานและอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นสร้างจิตสำนึกให้คนในชุมชนเกิดความรักความผูกพันและความร่วมมือร่วมใจผ่านกิจกรรมการเผาข้าวหลามและถวายแด่พระสงฆ์รวมทั้งส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นได้เรียนรู้กระบวนการการทำข้าวหลามนะคะแล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญของวิถีเกษตรกรรมอีกด้วยค่ะ